สื่อสารมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยที่แบบเราจะคุยกันเรื่องความตายเนอะคือเหมือนเตรียมตัวเองแล้วแต่จะสื่อสารยังไงดีอะค่ะ Baojai Family ก็เห็นความสำคัญตรงนี้เราก็เห็นว่าถ้าใครที่อยู่คนเดียวอาจจะแบบใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยเราก็ไม่รู้จะสื่อสารกับใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยเราก็มีพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาส่วนคนที่เป็นคู่รักคู่ชีวิตแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยแบบจะคุยกับคู่ชีวิตมันยากมากเลยนะมันจบไม่ลงอ่ะจะทำยังไงดีเราก็พร้อมที่จะเป็นตัวกลางค่ะในการนำคุยรวมถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือกลุ่มใหญ่ๆเลยคือครอบครัวที่อาจจะมีความยากในการคุยเรื่องความตายด้วยแล้วก็อยากจะสื่อสารให้ครอบครัวรับรู้แต่ครอบครัวก็ยังไม่เปิดใจยอมรับค่ะเราก็เห็นว่าบริการตรงนี้มันสามารถช่วยเข้าไป support เขาได้ไปอุดรอยรั่วบางอย่างได้แล้วก็อีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือเรามองเห็นว่า ต้องมีคนที่เขาอยากได้อะไรที่มันพิเศษมากขึ้นอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามารวมกลุ่มทำเวิร์กช็อปกระบวนการเรียนรู้เนี่ยก็จะเป็นการเรียนรู้แบบองค์รวมใช่ไหมคะคือหลายคนมาเรียนรู้ร่วมกันแต่บางคนเนี่ยเขาอยากได้ความ private มากขึ้นอยากที่จะไปทำกับคู่รักอยากที่จะไปทำกับครอบครัวอยากคุยกันแบบส่วนตัวเราก็เลยเห็นความสำคัญว่างั้นเราทำเป็นบริการขึ้นมาก็คือเป็นบริการให้คำปรึกษาและเตรียมตัวก่อนตายค่ะซึ่งเราจะช่วยในการวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบจนแบบได้เป็นรูปธรรมชัดเจนเลย จริงๆความฝันเรามันคือการที่แบบให้ผู้คนได้ได้ทำสิ่งนี้อะเราสนใจเรื่องสิทธิมนุษยชนตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากๆอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่า สิทธิเรื่องการตายดีอะมันถูกพูดน้อยมากในสังคมไทยพอเราได้มาทำตรงนี้มันเห็นว่าการที่เราเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขากลับมาเข้าใจกันมากขึ้นในเรื่องความสัมพันธ์เขาสามารถเตรียมตัวเองได้เจ้าของชีวิตมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองตั้งแต่อยู่ยันตายเนี่ยเราเห็นความหมายของตัวเองนะวันนี้ที่เราทำสิ่งนี้แล้วมันก็ทำให้เราถ้าถามว่ามันเป็นความสุขทุกวันไหมเราตอบไม่ได้หรอกค่ะว่าทุกวันมันเป็นความสุขมันเจอทั้งปัญหาเจอทั้งอะไรเนาะแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะยังอยากที่จะมีชีวิตอยู่แล้วมันคือความหมายบางอย่างที่ตอบเข้ามากับชีวิตของเราด้วย